โอ้ยปู
ปู
โอ้โหกล้ามมันใหญ่ๆมันจะได้สุกข้างในด้วยนะพ่อเนาะหนึ่งสองสามปึ๊บโอ้แห้งเลยพ่อ
อืมอากาศ
สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้มาเจอกันในนานะครับผมนุ่นใกล้ๆนุ่นเห็นพ่อไหมพ่อมานาครับวันนี้นี่พามาดูนี่ก่อนนี่ครับนี่คือพริกขี้หนูป่านะครับอันนี้น่าจะเป็นนกมาขี้ไว้แล้วมันมันมันออกเองอ่ะคุณผู้ชมมันโตอ่ะเพราะว่าถ้ามันแดงๆอย่างเงี้ยบางครั้งนกอาจจะกินนะแล้วก็เม็ดมันมันมาขี้ไว้เม็ดมันยังมีอย่างเงี้ยครับวันนี้เปลี่ยนบรรยากาศนะครับผมก็ได้วัตถุดิบเด็ดมานะครับเดี๋ยวพ่อทำเป็นอาหารดีกว่ามื้อเที่ยงนะครับ โอ้ลมพัดเย็นสบายคุณผู้ชมดู มันโล่งอะครับลมจะพัดเย็นสบาย นี่จะมีทั้งข้าวโพดแล้วก็นาข้าวนะครับตรงนี้ก็มีสวนผักด้วยนี่คุณผู้ชมเป็น ยอดบวบนะครับหรือหมันน้อยนั่นเองยอดวันนี้เอาไปแกงสุดยอดเลยเนี่ย ตรงนี้ก็จะมีท่าน้ำหน่อยโอ้มาใส่เบ็ดกล่องแถวนี้ได้นะครับเนี่ยไม่รู้พ่อมาทำอะไรครับวันนี้ นี่วัตถุดิบเด็ดไว้นี่ก่อน ไปเดี๋ยวเราไปหาพ่อกันพ่อ มามามาตะโกนไม่ค่อยได้ยินนะมันไกลโอ้นี่คุณผู้ชมดู สองข้างทางเนี่ยข้าวรวงสวยมาก
เออดีงามดีดีเดียว
อืม
เนี่ย
เฮ้ยพ่ออะไรในมือน่ะ
เนี่ยปูอ่ะ
ปูเหรอ
ข้างนะ
อ๋อไหนนกมีไหน
นั่นนั่นนั่นลูกนั่นน่ะอ่ะน่ะยังยังแก่นมันหูนะเออ
เออ เออมันน่าจะเจออะไรกัดอะคุณผู้ชม
อืมยังถูกมันหูนะพอยังยังยังคำตีนนั่นน่ะ
มันเจออะไรไม่รู้อะ พ่อได้อะไรมาน่ะ
อืมปูอ่ะ
โอ้ยปูสองตัวเลยโอ้โหกล้ามมันใหญ่ๆ
อืมปูข้าง ใหญ่
ปูยังบอกปูห้ามปูยัง
ปูข้างนะเนี่ย
ปูข้างกะ
อืม
ตัวใหญ่มากไปผมก็ได้วัตถุดิบเด็ดมาเหมือนกันนะ
อะไรอย่าง
เนี่ยไปดูไปดู ทำอาหารกินเนี่ยพ่อวันนี้เปลี่ยนบรรยากาศหน่อยผมว่าไปหาที่ป่าไผ่ไม่เจอ มันนา
น่าล่ะถ้าน้ำขังแล้วฝนตกนะผมมันมันมาแห้งอ่ะเท้าเขียวอ่ะ
อ๋อถ้าเกิดว่าข้าวเป็นอย่างนี้ต้องไม่ให้มีน้ำแล้วเนาะอันนี้อีกกี่เดือนพ่อ
ชาววันกันนะมาอันนะ
ประมาณยี่สิบวันได้แล้วเนาะ
มาอันนะ
นี่บางอันก็แก่แล้วนะ
อ่าเกี่ยว
แต่นี่ยังไม่แก่นี่นี่ยังไม่มี
เนี่ยหนูเขียบไปแล้วเนี่ยหนูหนูมาเหียบไปแล้วเนี่ยปลายมันนะอืมมันเหียบแล้วมันกินละ
ยังไม่มีข้าว อ๋อ แรกๆมันจะเป็นน้ำนมแล้วพ่อเนาะพอแก่ก็เป็นข้าวแถวนี้บรรยากาศก็ดีนะเดี๋ยวเรามาทำอาหารให้คุณผู้ชมดูนะครับเออพ่อเนี่ยข้าวโพดฝั่งนี้ทำไมดีฝั่งนี้ทำไมไม่ดีอะพ่อ
นี่ นี่นี่ น้ำหนักนะเนี่ยน้ำมันแห้งนะ
อ๋อ
ถ้าน้ำเตี้ยมันไม่ค่อยดีกับพวกอ่ะ
ช่วงที่ปลูกคุณผู้ชมฝนตกเยอะน้ำมันขังตรงเนี้ยมันมันมันต่ำนะเนี่ย
อืม อืม
ฝั่งนู้นก็ดีอยู่เห็นไหมตรงที่น้ำขังเยอะมันจะไม่ค่อยดีอ๋อนี่เห็นไหมตรงนี้ก็ต่ำเนาะเนี่ยนะพ่อ
อืม เออเนี่ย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 
ไม่ดีเลยอันนี้ไม่ได้แล้วมองพ่อได้อยู่ไหม
ดีแล้ว มันมันบอกอะไรกินนะครับผมเอานะกะ
อืมเอาไว้กินเนาะ
อะไรมันออกงงอยู่เหรอ
แต่ขายไม่ได้ครับอย่างเงี้ยไว้กิน นี่นี่นี่พ่อไปไหน นี่นี่ดูขามันดินี่เป็นไม่ใช่ไก่เนี่ยวัว
เนี่ยอะไรเนี่ยนี่
เออเอาทำไงดีอะ
เอาไก่ไก่ไก่ว่างั้นอ่ะ
ไก่บ้านทำอะไรกินดีพ่อ
ที่ทำที่นี่กะ
ทำเนี่ยดิกินเนี่ยกินนาเนี่ย
ทำที่นี่ก็เอาเอาง่ายๆนะไก่ย่างเกลือนะ
ไก่ย่างเกลือ
อืม
อ๋อโอเค
ไก่ย่างเกลือนะ
ไก่บ้านย่างเกลือ
นี่อะไร
สูตรอะไรอ่ะสูตรทุ่งนา
อืมทุ่งนาเลยอ่ะกินตามทุ่งนาเลยอ่ะ
<laughs> โอเคครับได้เมนูแล้วครับผมไก่บ้านย่างเกลือมาเดี๋ยวเรามาดูเครื่องปรุงแล้วก็เตรียมสถานที่กันก่อนเนาะมา ตรงไหนดีพ่อโอ้แถวนี้ก็เย็นดีอยู่นะนี่ถ้าใครจำได้ตรงนี้เราเคยมาจอผักบุ้งอ่ะใต้ต้นมะกรูดเนี่ยนานแล้วปีเกือบสองปีแล้วคุณผู้ชมแถวนี้ถือว่าบรรยากาศดีมากเลยนะอันนี้เราทำเบ็ดกล่องได้ไหมพ่อเนี่ยแถวเนี้ยเพราะว่ามีปลาไหมเดี๋ยวเรามานอนนาดีกว่าคุณผู้ชมอยากเห็นไหมครับคอมเมนต์บอกนะครับผมมานอนนาตรงนี้แล้วก็ใส่เบ็ดกล่องทำอาหารกินนะ
บ่เนอะมีนะมีปลากลางปลาลีมีอยู่นะ
อืม เออก่อไฟก่ออะไรกันตรงนี้ครับผม เอานี่เพราะว่ากี่กิโลอ่ะลองลองยกดูถึงโลไหม
โอ้โลกว่านะ
เออโลกว่าโลสองขีด
นั่นว่าแล้ว
<laughs> เลือกมาไซส์ใหญ่เลยคุณผู้ชมนี่
โคตรโค
ไก่บ้านนะครับ
โอ้เครื่องเครื่องนั่งหมด
มีเครื่องในด้วย เราผ่าท้องไหมพ่อ
ผ่ากะ
ผ่าเนาะผ่าแล้วก็หมักนะครับใช้ไม้หนีบไม้หนีบแล้วก็เอาไปแช่น้ำ
อืมผ่ากรอบอืมอืม อืมกะเออไปจีให้ย่างแพ้กะ
<laughs>
ถ้าผ่าท้องก็ก็มักมักก็
ไม้หนีบเนาะหนีบไว้แล้วก็นำไปย่างไฟถ่านเลยครับคุณผู้ชมไซส์กำลังดีครับโลกว่า
ไอ้นี่ก็อืม ไปย่างกัน อืมมาคนจับแล้วเนี่ย
เอาแล้วเครื่องครับพ่อ
เครื่องป่ะ
อ๋อ
เออนะพอเรียกไปฮะเบอร์นะ
นี่นี่นี่
นี่หรอ
มีอะไรมั่งอ่ะพ่อเนี่ย
นี่เกลือก็ชูรสนะ
เครื่องเครื่องปรุงแค่เกลือชูรสเนาะ
เกลือชูรสเออเขามีน่ะเขามีไม่ขนาดนี้เหรอ
ฮะ อ๋อนี่เหรอ
เออน่านิดหน่อย
อ๋อนี่ใช่ใช่ โอ้ขาดไม่ได้ครับผมเกลือชูรสขมิ้นครับ
เนี่ย
ขานี่ไม่เอาแล้วเนาะ
อืมแมวละ
เพราะว่าถ้าเอาไปย่างมันก็แห้งอยู่ดีครับแต่ถ้าเอาไปต้มนี่กินได้นะ
กินอะไรกัน
อืม มันจะได้สุกข้างในด้วยนะพ่อเนาะ
อืมอากาศเท้าอีเท้ายาเป็นตูมันนั่นมันชุบมาได้นะท้องท้องอ้วกกว่าเนื้อนั่นนะ
อืม ครับปรุงกันครับผมนี่อะไรพ่อ
พริกเกลือนะครับ
อยู่ที่ไหนก็มีเกลือชูรสขมิ้นติดไว้ตลอด
แค่นั้น ตอนเขากินจีนกินปลากินอย่างง่ายเลยให้นะ
กินกินผักเขียวก็ได้นะ
ผักเขียวก็ได้ถ้ามีมีชูรสเกลือแล้วมันกินได้หรอ
ผักเขียว อืม
อืมอืมขมิ้นด้วยเนอะ
ดับกลิ่นคาวแล้วก็เพิ่มสีสันด้วยนะครับผม แปลกนะไก่ถ้ายังไม่สุกนี่มันจะมีกลิ่นคาวของมันนะ
อืมมีกะไก่น่ะ
แต่สุกแล้วจะหอม หมักทั้งสองด้านนะครับเครื่องในเราจะแยกนะครับแยกปิ้งของมันเอง อ๋อเดี๋ยวเราหมักไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะไปหาไม้ปิ้งไก่กันโอ้พ่อเนี่ยใส่เบ็ดอะเบ็ดกองอะ ได้แน่นอนผมว่านะ โอ้แถวนี้ก็เย็นสบายมากเลยคุณผู้ชมทำอาหารตรงนี้ก็ได้นะเนี่ย เรียบร้อย ทำอย่างนี้ครับผมที่ย่างไก่เรามันจะมีราวนี่หนีบไก่สองสองข้างนะแล้วก็อย่างนี้อืมไปไปหนีบไก่ก่อน
อืมของอีเนอะ หนีบแล้วครับ
เฮ้ย อันนี้มันย่างสุกง่ายดีนะถ้าอย่างเงี้ย
อืมสุกง่าย
นี่มันจะกลับด้านมันจะปิ้งง่ายหน่อยนะครับถ้าทำอย่างนี้ไป นี่โอ้โหไหนดูหลังหน่อยโอ้โหสวยงามครับไปนำไปปิ้งกันครับผมโอ้โหไฟก็กำลังได้ที่เลยคุณผู้ชม
นี่ครับ
นี่
นี่ครับผม
นี่
ไกวหน่อยนี่ฮะ
เดี๋ยวเราค่อยๆเขี่ยถ่านเข้ามาเนาะ
อืมค่อยๆ
ค่อยๆย่างนะครับไก่ย่างเกลือ
ไก่ย่างเกลือ
ใส่ขมิ้นด้วย
ใส่ขมิ้น
สุดเลยสุดเลยสุดทุ่งนาวันนี้
ชุดชุดทุ่งนาวันนี้ ชุดตะมะกุด
<laughs> สุดใต้ต้นมะกรูดครับผมระหว่างนี้เดี๋ยวเผาปูไปด้วยครับผมกินปูรอครับดูจากไก่น่าจะนานอยู่เราค่อยๆปิ้งไปนะพ่อเนาะไม่รู้มองเห็นหรือเปล่าแซวๆแล้วนะมันออกแล้วนะอันนี้เรายังไม่กลับด้านนะครับใส่เลยเหรอ
ใช่ไหมเนี่ย
ใส่แล้วเนาะปึ๊บโอ้ยกินปูรอไก่ตรงนี้เราก็ตองมาบังแล้วก็สังกะสีนะครับบังลมครับผมลมแรงนะครับ ให้ความร้อนพุ่งขึ้นอันนี้มันช่วงบ่ายนะคุณผู้ชมดูท้องฟ้าดิครึ้มๆแล้วครับนี่สว่างอยู่หน่อยแต่ไม่เป็นไรนะฝนตกแล้วก็มีกระท่อมอยู่อยู่ครับมาครับเดี๋ยวเราจะมากลับด้านกันนะครับคุณผู้ชมตับก่อนว่าโอ้ยดูดิ
นี่ นี่
สีสวยมากเลยเดี๋ยวกลับดูไก่กันนะครับเป็นไงครับผม โอ้ยโอ้ยสวยงาม
อ่านี่ โอ้ฟันหนึ่งฟันหนึ่ง
ร้อนๆโอ้ไม้มันก็ร้อนนะพ่อนะ
อืม ต้องเอ็นเนอะ
เนาะไฟอ่อนๆเนาะพ่อเนาะ
แผ่นอ่อนไหมนะ
มันสุกถึงข้างในครับระหว่างย่างนี้เดี๋ยวผมซื้อถั่วไปให้น้องตามถั่วให้ดีกว่า
ตำถั่วกับไก่ย่างนะเหมาะเนอะ
ดูข้าวเหนียวด้วย
อืมเขาเรียกเหมาะเนอะ
เฮ้ยรอรอนี่ก่อนรอกินปูก่อนพ่อมา
เนี่ยนั่น
ปูเดี๋ยวกินปูเสร็จเดี๋ยวผมค่อยกลับนะครับ มันไม่ไหม้นะครับมันแห้งๆเนี่ยค่อยๆย่างแห้งไปอย่างเงี้ยหอมดูสีก็สวยมากใส่ขมิ้นนะพ่อเนาะ
ก็ย่างนะ ใส่ขมิ้น
มันจะเหลืองอย่างเงี้ยครับ
ปูอะ
ปูเรา
ถั่วปูนะ
กินปูรอไก่กันพอเปิดก่อน
โอ้
แต่กลิ่นมันหอมมากเลยนะโอ้ยมันมันนะพ่อหอม
กินความขนาดเลย
มันหอมมาก
โทษโทษนี่
อืมไหนๆดูหน่อยดูหน่อย
นี่
โอ้ย อืมเนื้อมันหวาน
อืมมาขนาดละฮะ
มัน อืม
อืม
มันมันนะคุณผู้ชม
เหมาะเหมาะ
นี่ขอบคุณครับดูหวานหอม แต่มันเสียอย่างตรงมันแข็งอะ
อืม
เนาะ
ไม่ใหญ่เหรอ
อืม อืม เนื้อมันหวานมากอืม ตามัน
นี่
อืมไม่มีอยู่
อืม
เฮ้ยอย่างเงี้ยคิดถึงปูราดกาเนื้อเน้นๆเลยนะ
เนาะอ่าอันนั้นสุดยอดเลย
เดี๋ยวซื้อมาใหม่ครับเดี๋ยวซื้อมาอีกเอาเป็นตัวเลย
นี่
คนละตัวพ่อหมดไหม ปูราดกานะ
อ่ะน่าจะหมดอยู่นะ
เนาะเดี๋ยวสักลองคนละตัวครับเนื้อเน้นๆเลยอ่ะ
อ่า
อ
พอเนือะ
ม หวานมากอันนี้เซิร์ฟเซิร์ฟอ่ะกินรอกินรอ กินรอไก่ ของอะไรจริงอยู่ที่ไก่ เนี่ยเนื้อพ่อ
อืมกามา
กล้ามมันเนื้อกล้ามมัน อืมหอม เนื้อแน่นมากได้มาแล้วครับถั่วโอ้ยฝนตกแล้วครับ หาน้องก่อน ทำอะไรอ่ะ
เก็บรองเท้าไปข้าว
นี่ตำถั่วให้หน่อยดิ
อ๋อตำถั่วเหรอ
อ่า
ได้ได้เดี๋ยว
เดี๋ยวไปกินกับพ่อ
อ๋อค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวน้องตามลงไป
ไปไหมไปกินได้ไหม
ไม่ไป
เอาไปข้าวทำอะไร
เขาหลับอยู่
หลับเหรอ วันนี้พ่อไปนาไม่อยู่ป่าไผ่ไปไหมไปกินด้วยไหม
ไม่ไป
ไป นะครับเดี๋ยวมาดูเครื่องกันก่อนนะครับผมมีอะไรบ้างเนี่ยมีถั่วเนาะ
ค่ะ
ถั่วฝักยาวผงชูรสกระเทียมพริกแดงมะเขือเทศน้ำปลาน้ำปลาน้ำตาลกุ้งฝอย แล้วก็ปูดอง
ปูดอง
สูตรนี้เราเคยทำไปในช่องแสนสุขแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
เราตำถั่วกินกับอะไรปิ้งตับไม่รู้ว่าที่พ่อย่างไก่อยู่เป็นไงลูกตอนนี้อ่ะเริ่มเลย กระเทียมครับผม พริกแดง
ได้ละ
ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมได้ยินเสียงหรือเปล่าครับตอนนี้เสียงฝนดังมากครับผม น้ำตาลปี๊บครับผม ตามด้วยปูดองนะครับ ตามด้วยน้ำปลาร้านัวๆ น้ำปลาครับผม ผงชูรสครับ กุ้งฝอยแดงปิดท้ายด้วยน้ำมะนาวครับผมโอ้โห โอ้โหดูสีสันคุณผู้ชม กินกับปิ้งไก่นะครับโอ้โหสุดยอดแน่นอนนี่เรียบร้อยยัง
เรียบร้อยแล้วค่ะ
เรียบร้อยครับผมเดี๋ยวเอาใส่ถุงนะครับ
สามสิบบาทค่ะ
เรียบร้อยไปเดี๋ยวเราไปหาพ่อกันนะครับ ได้มาแล้วครับผมตำถั่วของเรา โอ้โหฝนตกครับ ไม่รู้ว่า <laughs> ไก่เราเป็นไงแล้วไม่รู้ครับดูคุณผู้ชมดูดิน้ำเต็มเลยอ่ะ เมื่อกี้มันตกแรงมากนะครับคุณผู้ชมเนี่ยตอนนี้ก็ยังครึมครึมครึมอยู่เลยดูดิคุณผู้ชมเนี่ยถ้าไม่มาดูน้ำดูดิแป๊บเดียวน้ำเต็มเลยต้องระบายน้ำนะครับ นี่ตำถั่วไหนไก่เราไก่เราเป็นไงพ่ออ๋อพ่อสังกะสีมาทำโอ้ยทำเป็นหลังคาเลย
นี่ค่ะ
อืมดีเลยเป็นการอบไปด้วยเลย
ใจเนี่ยเจ้าเนี่ยเนอะ
<laughs> ร้อนนะพ่อนะ หนึ่งสองสามฟึบโอ้โอ้แห้งเลยว่ะ
อืมแค่นี้ขนาดนี้
พ่อได้กลับด้านไหม
ครับป่ะ
ขอดูด้านหลังหน่อยด้านหนังเป็นไง อืมโอ้สวยงามเลยคุณผู้ชม
นี่ ฮะ
อันนี้สุกยังพ่อเนี่ย
สุกสุกดีขนาดแล้ว
สุกแล้วเนาะ
อืม
มามาคุณผู้ชมไปเดี๋ยวเราจะมากินข้าวกันนะครับตอนนี้ก็ฟ้าร้องครึ้มๆอยู่เอาเลยพ่อไป
เอาแล้วเนาะ เอาละครับผมนี่
ไก่ย่างหอมๆในวันที่ฝนตก
โอ้ฝนตกขนาดละ
โอ้ย
สุกดีขนาดกานี่นี่
อืมเนี่ย โอ้ยังฉ่ำๆอยู่นะ
อืม โอ้
นี่
หอมขนาดเนอะ
อือชุ่มฉ่ำเลยคุณผู้ชมอ่ะพ่อชิมก่อนไหนโอ้ยคำแรกคำแรกกลืนน้ำลายแล้วเป็นไงเนื้อไก่บ้านมันจะหนึบๆหน่อยมันจะมีความหวาน
กินมาเนอะ นี่ โอ้หอมขนาดหอมขนาด อีกะมัวขนาด
อีกาหม้อขนาด
อีกะอีกะมัวขนาดโอ้หอมขนาดเนอะหอมหวานขนาดที่น่ะ
แน่นอนนะ
โอ้สุดยอดสุดยอด
นี่เฮ้
อื
ย
ม
อันนี้พ่อมาแกะแกะนี่ก่อน
ไหน
ตำถั่วตำถั่วแล้วอ่ะ
อืมดิ
มามามา
อืมเข้ากันตั้งแต่มาโท
ลองกินกับตำตำถั่วดูนี่อย่างนี้เลยพ่อเนี่ย
ไหน
นี่จับไว้จับไว้นะ
อืม
พ่อจับไว้นะอืม
อืม
ชิมได้เลย
เตเนียบ
อ่า
เอา
นี่มาเลยตอนนี้เดี๋ยวพ่อลองกินกับตำถั่วดูมีข้าวเหนียวด้วยนะ
อะไรฮะ นี่ครับน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
จิ้มกับตำถั่วนี่นะโอ้ยเข้ากันไหม
หม้อกำเดียวอ่ะอืม
อันนี้จะมีปลาร้าหน่อย
อืม
ใส่ปลาร้าแล้วก็ปูดอง
อืมเหมาะ
มันจะออกมีรสชาติเนาะมันจะเค็มจะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กินกับไก่อันนี้เราหมักแค่เกลือไง
อืมแม่ ปลาร้าอร่อยขนาดนี้
หอมนะ
อืมเดี๋ยวมานั่นมาไหน
จัดตุดเลยพ่อตุดมันเลยของอร่อยสุดแล้วเนี่ย
ท่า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 
หนึ่งตัวหนึ่งอันครับผม
วะ อืมสุดยอด
มาครับไม่ไหวแล้วมานั่งกินข้าวกันครับผม
อืม อืม
นี่เดี๋ยวน่องอยู่มาคุณผู้ชมกินข้าวกันครับผมโอ้โหตำถั่ว
ตำมะทอ
กินกับข้าวเหนียวครับดูดูน่องมาก่อนโอ้ยเนื้อเน้นๆเลยเนี่ยเป็นเส้นอย่างเงี้ยหวานอ่ะเนื้อไก่มันหวานหอมไก่บ้านจะหอมแล้วมีความหวานอือ
วันนี้อากาศดีขนาดนั้น
ฝนตกอ่ะพ่อ
ทางขุนตั้งรวมเนอะ
อืมอืมเนาะมันชุ่มฉ่ำครับไม่ใช่เหรอ
เมื่อกี้พ่อมาพ่อพ่อมาทำอะไรพ่อในนาน
ได้ขังสร้างมันเลยอ่ะถ้าคนตกอีกมันน้ำขังอ่ะ
อืม
นี่น้ำขังนี่
เอาเอาน้ำออก
อืม ถ้าฝนตกหนักมันได้ ขังตั้งขังตั้งมันถ้าแดดมากมันจะแห้งแหวะ
ข้าวมันโตแล้วเนาะ
อืม
ข้าวมันออกรวงแล้วครับ
ประมาณทำน้อยในในในเกี่ยวละ
อันนี้ไม่เอาน้ำเข้าแล้วเนาะ
อืมแล้วเขาละ เราต้องอย่างเดียว
อืมตับอ่ะ
อืมครับ
เอาเหลืองๆหน่อยไก่ไก่บ้าน อืมหวาน
ตับไก่หวานในหอมเลย
อืม
หอมหอยย่างเลยนะ
เป็นไง น้ำถั่ว
อร่อย
นัวมาก
อืมอ๋อ
อืม
นี่ครับ
ไก่บ้านเนี่ยเนื้อหน้าอกก็อร่อยนะ ใช่ไหม
อืม
เนื้อมันหวาน
อืมเนื้อหวานเลย
ถ้าเป็นไก่ไอไก่พันธุ์ไก่อันนั้นน่ะเนื้อหน้าอกมันจืด
ไก่บ้านนี้ยำก็เหมาะเนอะ
อืม ยำไก่บ้าน
ยำสุดยอดเลย
เดี๋ยวสักวันทำยำไก่บ้านดีกว่า น่ะเนื้ออกเนี้ยอร่อยนะไก่บ้านเนี่ยมันมีรสชาติเนาะเนื้อมันอ่ะ
เนี่ย <coughs> ข้าวยางอะผมบอกประมาณเนี่ย
อืม
ถ้าอย่างหนึ่งเนี่ยมันเหนียว ดู มันโยกันเลย
อืมอากาศดี มองนาไปด้วย ป่าข้าวโพด
ไก่ย่างกับข้าวเหนียว ตำหมักโถ
โอ้ย
อืม
พอมา
อืมขอกระบอกนะ
อืมเอาไหม
เอาเลย
คอมันก็มีเนื้ออยู่นะ
นี่อ่ะ
อืมอืม
คอในหมอกันนะ
ฮะ
อืม
ที่นี่อากาศดีอยู่นะสักวันมานอนดีกว่า เนาะ
ได้ครับ
ใส่เบ็ดกล่องด้วย
อืมได้ครับไข่พันเมืองกันเนอะ
ฮะ
ไปนี่
อืม พ่อเอานี่หมดไหม
โอ้หมดละ ตึกต้องนะอิ่มแล้วนะ
มาครับผมปิดท้ายแล้ว
อืม
อิ่มกำลังดีเลย เดี๋ยวนี้อุ่นกินตอนเย็นอีก
อืม
ได้ ก็ อิ่มแล้วเนาะ
อิ่มแล้ว
สะใจ
อืมใช่ใจขนาดนั้น
ก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะพ่อเนาะ
ครับผม
ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนที่ติดตามนะผมถ้าชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมทุกทุกท่านนะครับวันนี้นะครับย่างไก่กลางตุ้งกับมะโถนะตำมะโถนะครับ
ตำมะโถสูตรน้องสาวผมอร่อยมาก